ดูข่าวการแจกเงินของรัฐบาลต้องดูช่องนี้ ช่อง SATANG MEDIA ยิ่งดูยิ่งได้เงิน ใครอยากได้เงินคนละครึ่งครบ สามพันห้าร้อย ไม่ว่าจะเป็นเฟสหนึ่ง เฟสสองนะครับ ต้องดูคลิปนี้ ดูคลิปนี้ทำตามและรอรับเงินทันที หากคุณชอบข่าวการแจกเงินของรัฐบาลนะครับ กดติดตามช่อง SATANG MEDIA ได้เลยครับ สตังจะนำข่าวการแจกเงินของรัฐบาลมาให้คุณถึงหน้าจอโทรศัพท์มือถือพิเศษที่สุดนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย คุณจะได้รับข่าวการแจกเงินโดยตรงจากหน้าจอโทรศัพท์มือถือของคุณนะครับ สตังจะสามารถส่งข่าวให้คุณได้แค่คนที่กดกระดิ่งเท่านั้น เพราะฉะนั้นกดกระดิ่งก่อน รู้ข่าวก่อน มีโอกาสได้รับเงินจากรัฐบาลก่อน ฟรีไม่คิดตังค์นะครับ ล่าสุดนี้นะครับ เขาได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่าการรับเงินคนละครึ่งของคนที่ได้รับเงินเฟสหนึ่งและเฟสสองนั้น จะรับช่องทางไหน สามวิธีง่ายๆ ดูแล้วทำตามได้รอรับเงินทันทีนะครับ อย่างแรกขอเจาะจงคนที่ได้รับเงินเฟสแรกก่อนนะครับ คนที่ได้รับเงิน สามพัน บาทที่ใช้ภายในปี หกสาม นะครับ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ วิธีการรับเงินเฟสที่สองยืนยันสิทธิ์นะครับ ง่ายมาก อย่างแรกนะครับ คุณไม่ต้องเข้าเว็บไซต์คนละครึ่งแล้ว อันนี้เขาประกาศล่าสุดแล้วนะครับ ให้คุณเข้าไปที่แอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ และเข้าสู่ G Wallet จากนั้นนะครับ ให้คุณดูที่สตางค์นะ วงกลมสีเหลืองไว้ เป็นเมนูของคนละครึ่ง จากนั้นกดเข้าไปเลย ในวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้เขาจะเปิดให้ยืนยัน คุณจะเจอหน้าจอนี้นะครับ เขาเขียนปุ่มสีฟ้านะครับว่ากดยอมรับเงื่อนไขและรับสิทธิ์ กดเข้าไปแค่นั้นเอง จากนั้นเขาจะเป็นตัวเครื่องหมายถูกต้องสีเขียวนะครับ บอกว่าแสดงผลการรับสิทธิ์สำเร็จแล้วนะครับ เท่านี้คุณก็ได้ไปต่อได้รับเงินเฟสที่สองแล้ว บอกไว้ก่อนในวันที่ สิบหก ธันวาคม เงินที่รัฐบาลให้คุณเหลือเท่าไหน เขาก็จะเหลือแค่นั้นจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม อย่างเช่นวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้นะครับ คุณเหลือเงินจากรัฐบาลให้มาเนี่ย ห้าร้อย บาท เงินเฟสสองเนี่ยจะเข้าก็ต่อเมื่อวันที่หนึ่งมกราคมเป็นต้นไป เพราะฉะนั้นแล้วคุณจะเหลือเงิน ห้าร้อย บาทเท่าเดิม แล้วคุณก็ใช้นะครับจนกว่าวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม แต่ถามว่าจำเป็นต้องใช้หมดไหม ไม่จำเป็น สามารถเหลือเงินได้นะครับ แต่ถ้าใครที่ใช้เงินหมดแล้วนะครับ ก็ใช้เงินไม่ได้จนกว่าวันที่หนึ่งมกราคมเป็นต้นไป คุณจะได้รับวงเงินจากรัฐบาลที่ให้มางวดใหม่เฟสที่สองเนี่ย ห้าร้อย บาท นี่มีเท่านี้แค่นั้นไม่ถึงหนึ่งนาทีได้เงินเลยนะฮะ นอกจากนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยได้เลยและจะเข้าร่วมลงทะเบียนตรงนี้จะโหดกว่าคนที่ได้รับเงินแล้วนะครับสำหรับคนที่จะลงทะเบียนเฟสสองนั้นนะครับ ก็คือคนที่ไม่เคยลงทะเบียนเฟสแรกเลย แล้วก็เป็นคนที่เคยได้รับสิทธิ์เฟสแรกแต่ไม่ได้ใช้สิทธิ์ภายใน สิบสี่ วันนะครับ ก็เลยโดนตัดสิทธิ์ ตรงนี้เขาจะเคลียร์ให้ใหม่เลย คือคุณมีโอกาสที่จะได้ลงทะเบียนในเฟสสอง สิบหก ธันวาคมนี้ แต่คนที่จะลงทะเบียนเฟสสองนั้นไม่ได้ลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังนะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์คนละครึ่ง ดอท คอม เลย คุณจะ ได้ลงทะเบียนนะครับวันที่ สิบหก ธันวาคมแต่ หกโมงเช้าเป็นต้นไป ครั้งนี้เปิดให้ ห้า ล้านสิทธิ์นะครับ เหมือนจะเยอะนะ แต่ความต้องการเนี่ยเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าลงทะเบียน เจ็ดโมง แปดโมงนะ สตังค์ไม่รับประกันว่าจะเต็มหรือยังนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยควรจะตื่นให้ไวที่สุด เพื่อที่จะรับลงทะเบียน เพื่อที่จะลงทะเบียนให้ไวที่สุด เพราะว่ามีการแย่งสิทธิ์กันเยอะมาก เห็นใจหลายคนที่ไม่พร้อม ตื่นสักตีห้ากว่า เตรียมบัตรประชาชน เตรียมโทรศัพท์มือถือหรือคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต แล้วก็เตรียมอินเทอร์เน็ต มีสี่อย่างนี้ มีสติ แล้วก็พร้อมลงทะเบียนได้เลยนะครับ ส่วนคนที่ได้เฟสที่สองนี้นะครับ คุณจะได้รับสิทธิ์เงิน สามพันห้าร้อย บาทในวันที่ หนึ่ง มกราคมเป็นต้นไป ซึ่งทั้งสองเฟสนะ รัฐบาลจะจำกัดนะครับ ให้ใช้เงินวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับ สรุปอีกครั้ง สิบหก ธันวาคมนี้ เฟสแรกที่ได้รับเงิน สามพัน แล้วอยากได้เงินอีก ห้าร้อย ให้ครบ ไปที่แอปเป๋าตังเฟสที่สองที่ยังไม่เคยได้รับเงินสักบาทเลยไปที่เว็บไซต์คนละครึ่ง ดอท คอม นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรเกี่ยวกับการลงทะเบียนคนละครึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเฟสหนึ่งเฟสสอง บอกชื่อจังหวัดคอมเมนต์มาใต้ล่าง และบอกปัญหาของคุณมานะครับ เดี๋ยวสตางค์เนี่ยจะมีทีมงานรวบรวมว่าคุณผู้ชมอยากรู้อะไร อยากจะแก้ปัญหาอะไรมากที่สุด สตางค์ก็จะได้ทำคลิปที่เป็นประโยชน์เพื่อให้คุณเนี่ยมีโอกาสได้รับเงินนะครับ แต่ถ้าหากว่าคุณไม่มีข้อสงสัยอะไรดูคลิปนี้ทำตามที่บอกแล้วก็รอรับเงินได้เลย ขอให้ทุกคนโชคดีและอยากรู้ข่าวสารการแจกเงินแบบนี้ไม่ยาก กดติดตามช่อง SATANG MEDIA นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย ใครที่กดกระดิ่งจะได้รู้ข่าวก่อน และมีโอกาสได้รับเงินจากสวัสดิการของรัฐก่อน กับรายการสาระแชร์ประชารัฐ คลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับดูแล้วเข้าใจง่ายแหล่งข่าวเช็คได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ เจอกันกับข่าวแจกเงินข่าวหน้านะครับ